สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมานั่งกินข้าวนะคะแอบฟังยายหนูไปตั้งแต่ทำกับข้าวแล้วเนาะอุ้ย
แต่ก็มี ที่ไม่ชอบ
อุ้ย
ที่ไม่ชอบก็คือ
นะคะ
เวลายายหนูเชิญคนอื่นขึ้นมาคุยปุ๊บเนี่ย
มาค่ะ ผัดกะเพรา
มันคือเขาจะฟังเราให้เพลินๆแล้วก็กรอกน้ำ
พริกผัดกะเพรามะเขือ กระดูกไก่ไก่ชิ้นหนึ่งแล้วก็เอากระดูกลูกมานะคะ
มันกลายเป็นว่า ไม่น่าฟัง เวลายายหนูมีคนอื่นขึ้นมาคุยด้วยมันกลายเป็นไม่น่าฟัง
ผักชี
แล้วมันกลายเป็นว่าไม่อยากดูเลย นะก็เปลี่ยนไปดูช่องอื่น
อือหือ
นี่ก็คือ FC แนะนำมานะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลอันเนี้ยทยอยบอกมาเรื่อยๆจากหนึ่งคนจากอาทิตย์ละหนึ่งคนกลายเป็น
อื ม
2-3 วันหนึ่งคนกลายเป็น หลายๆคนเพิ่มขึ้นมายายหนูก็เก็บสะสมแต่เนื่องจากยายหนูยังไม่มีหัวข้อคุยเนาะก็อ้าวต้องเชิญเพื่อนๆขึ้นมาอยากจะจัดรายการที่มันเป็นการแชร์ประสบการณ์เยอะๆเพื่อนๆเขาก็บอกว่า
อือหือ
ไม่ชอบดู
อือหือ
ยายหนูก็ยังคิดว่าไม่ชอบดูก็ไม่เป็นไรแค่คนสองคนก็ไม่เป็นไร นะใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะปรากฏว่ามันไม่ชอบเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
อือหือ
ไม่ชอบเพิ่มมากขึ้นเขาบอกว่ายายหนูก็ทำคลิปอย่างอื่นสิจะได้ไปดู นะจะไม่ดูคลิปที่ยายหนูเชิญคนอื่นขึ้นมาคุยนะยายหนูก็ไม่ทำเสร็จปุ๊บ มันก็เลยห่างหายนะเขาก็เลยบอกว่ายายหนูไม่ทำคลิปอื่นดูย้อนหลังจนหมดแล้วนะแต่ไม่ชอบดูที่ยายหนูเชิญคนอื่นมาคุย นะคะก็คือสัปดาห์ละครั้งเนี่ยโอเค เพราะว่าในวันนั้นน่ะ
อื
เขาก็จะไปดู
ม
นะเนื่องจากมันไม่สนุกนะแต่ทีนี้ยายหนูเล่นทุกวันเลยนะก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีการไปดูแหละหมายถึงไม่ได้เข้ามาดูแหละไปดูที่อื่นแหละ
อือหือ
อันนี้ยายหนูก็
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
ด้วยเนาะ มันคิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆแล้วมันอยากที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ทีนี้ยายหนูจะแก้ไขปัญหาเรื่องตรงนี้ได้ยังไงนะ
หอมหอม อืม
จะยุบ เพื่อนๆจะเคยได้ยินยายหนูพูดอยู่ตลอดเลยนะว่ายายหนูจะไม่จัดรายการนี้แล้วจะไม่ขึ้นมาคุยแล้ว นะพูดอยู่บ่อยๆนะ ก็นึกถึงคนที่เขาชอบก็มีนะยายหนูก็เลยว่าอ่ะ เราจะปรับปรุงใหม่เราจะเพิ่มเวลาสำหรับการพูดคุยคนเดียวเนี่ย อีกหนึ่งช่วง นะคะการเชิญ
อื
เพื่อนๆมาพูดคุยเนี่ยจะกลายเป็นถัดไป
ม
จะกลายเป็นอาจจะพูดช่วงเนี้ยแล้วลงนะแล้วก็มาขึ้นอีก อันหนึ่งเพื่อที่จะเอาเพื่อนๆขึ้นมาพูดคุยกัน เพราะอะไรเพราะว่า เพื่อนๆที่ทางเมืองไทยก็เข้านอนกันแล้ว นะสมมติยกตัวอย่างคลิปนี้นะคอนเทนต์นี้ยายหนูก็พูดไปเพื่อนๆก็เข้านอนไปแล้วแล้วยายหนูก็ลงพอลงเสร็จปุ๊บยายหนูมาขึ้นใหม่
อืม
ตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อที่ให้ เมียฝรั่งขึ้นมาแชร์ประสบการณ์ก็คือทางอเมริกาก็สายๆแหละสายๆเที่ยงทางยุโรปก็ เย็นพอดีนะอะไรแบบนี้เราก็จะได้
อืม มาครับพี่น้องค่ะ
ทางเมืองไทยก็เข้านอน จะดีไหมนี่ก็คือความคิดนะคะที่คิดเล่นๆเพราะว่าเราก็ไม่ต้องการที่เหมือนกับว่ายังต้องการที่จะเก็บ FC ทุกช่วงเวลานั่นแหละแล้วก็ทั้งชอบและไม่ชอบนั่นแหละคนชอบก็ยังมีอยู่เนาะคนไม่ชอบก็ยังมีอยู่ ทุกอย่าง ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำทั้งสองช่วง
ฟังรายการยายหนูไปกินไปนะคะ
มีช่วงหนึ่งที่พูดคนเดียวแล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งที่พูดสองคน นะช่วงที่พูดคนเดียวเนี่ยน่าจะเป็นช่วงแรกนะก็จะให้ยายหนูเนี่ยตื่นก่อนนี้จริงๆยายหนูอยากจะขึ้นในช่วงของ1 ทุ่มมากกว่า เพราะว่าช่วง1 ทุ่มเนี่ยจะมีคนดูเยอะ เยอะกว่า2 ทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยมันเป็นรายการละครบ้างข่าวบ้างอะไรแบบนี้จะมีการติดตาม สถานการณ์ของ ในประเทศไทยเราซะเยอะ ช่วง
ผักต้องรีบกินนะคะผักชีเริ่มเหลืองแล้ว
เพื่อนๆก็ทานอาหาร กินข้าวเย็นกันนะก็พักผ่อนรออาหารย่อยอะไรแบบนี้นะก็ ใครที่เป็น FC หนูนะคะก็ส่งความคิดเห็นมาให้ยายหนูได้รู้ว่า อยากที่จะให้ยายหนูทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เรา รับความคิดเห็นของเพื่อนเสมอนะคะเพราะว่ายายหนูช่องยายหนูเนี่ยจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีคนดู ถ้าไม่มีคนดูนะยายหนูก็อาจจะไม่ทำแล้วก็เหมือนอย่างที่ยายหนูบอกนี่แหละว่าคนดูเริ่มน้อยลงนะเริ่มน้อยลงอาจจะเบื่อ เพราะ มันมีข่าวอื่นๆมาแต่พอยายหนูไปดูช่องอื่นเขาเนี่ยบางช่องก็ลดลงจริงๆคนดูลดลงนะบางช่องคนดูของเขาเพิ่มขึ้น นะคะ เพิ่มขึ้นเพราะอะไรบางคนก็บอกว่าเราไปนั่งฟังเราไปอ่านคอมเมนต์ในช่องนั้นๆนะที่เราเคยเอาเขาเนี่ยมากล่าวที่ช่องเรานะเขาก็บอกว่าตามมาจากช่องของยายหนูนะ เห็นยายหนูพูดถึงก็เลยตามมานะบางคนก็ตามมาจากช่องนั้นมาหายายหนูอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเขาเรียกว่าไวรัล การกระจายผู้ชมนะ
แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
ฉันดูเธอเธอดูฉัน
ง่ายๆ
FC ของช่องนี้ไปดู FC ช่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ปรากฏว่า
มีซอสกะเพราแล้ว
FC ของเราเนี่ยไปดูของเขามากกว่า
มีหมูมีไก่ ทำไม่ถึง5 นาทีนะคะ
เพราะอะไรนะเราก็เลยถามนะถามน้องๆไปเพราะอะไรเขาบอกว่าชอบฟังคนเดียว